ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ต่อไป ก็ทำที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนที่เขายังมองเห็น แต่ทางโลกว่าดี เขานั้นย่อมมองไม่เห็นว่า มีโลกที่ดีกว่า เขาย่อมลุ่มหลงอยู่ในโลกนั้น และเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น คนที่เขามองเห็น โลกแห่งธรรม แล้ว เขาย่อมรู้ดีว่า แท้ที่จริง โลกมนุษย์นั้นมีแต่ความทุกข์ เขาย่อมไม่หลงอยู่ในโลกแห่งทุกข์นั้น เขาต้องพ้นจากทุกข์เป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลใด ที่ยังมองเห็นว่า ทางโลกนั้น มีสิ่งที่ดี ทางโลกนั้นเป็นสุข ทางโลกนั้นดี บุคคลผู้นั้น เขา ยังคงไม่รู้ความจริง และ ยัง ไม่ได้เข้าถึง ความกระจ่างแจ้ง อย่างแท้จริง เขาจึงยังมีความเห็นเช่นนั้น บุคคลใด ที่เขานั้น ได้เข้าถึง ธรรมแล้วอย่างแท้จริง เขานั้น ก็จะเริ่มเห็น ความแตกต่าง ระหว่างทางโลกกับทางธรรม เขาจะมองเห็น สิ่งที่ซ่อนเร้นเอาไว้ ทำให้เขานั้นเข้าใจ ความทุกข์เข้าใจ โลกมนุษย์ มากขึ้น เมื่อเข้าใจมากขึ้น ก็จะเกิดการปล่อยวาง เมื่อเกิดการปล่อยวางแล้ว ก็จะไม่มีการดิ้นรนขวนขวาย เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา สิ่งนี้มา ชีวิตของเขา ก็จะเป็นสุข ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำตนให้แจ้ง ในธรรมเถิด แล้วลูกนั้น จะได้สว่าง เห็นแจ้ง เห็นตามความเป็นจริงว่า แท้ที่จริง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้ ไม่มีอะไรเลย ที่ จะดี จะเป็นสุข เป็นแต่เพียง สนาม ของการแข่งขัน แข่งแย่งชิงดี ลูกทั้งหลาย เมื่อลูกทำตนให้แจ้งแล้วนั้น ลูกก็จะใช้มันเป็นเพียง สะพานบุญ ที่ค้ำหนุน ดวงจิตของลูก ให้ไปถึงความพ้นทุกข์เท่านั้น จะไม่ยึดติด ลุ่มหลง อยู่กับมัน ลูกทั้งหลาย แต่ที่จริงโลกมนุษย์นั้น ก็เป็นแต่เพียง สถานที่แห่งหนึ่ง ที่เราเกิดมา เพื่อสร้างบุญบารมี สร้างคุณงามความดี เพื่อไปค้ำหนุนจิตของเรา ให้สั่งสมความดี ไปในแต่ละภพแต่ละชาติ เพื่อหล่อลอม ของความพ้นทุกข์เท่านั้น ไม่มีสิ่งใด ที่ควรจะยึดถือ ยึดติด ลุ่มหลง ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆ จงกระทำตน ให้แจ้ง ใน ข้อธรรมต่างๆ ใน ธรรม ที่นำมาแสดงทั้งหลาย คือความไม่เที่ยง คือความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ ในความไม่เที่ยงนั้น มีสิ่งใด ที่เกิดขึ้นแล้ว ล้วนแล้วแต่มี ความทุกข์ที่เกิดด้วย ลูกทั้งหลาย สิ่งใดที่ได้ดับไปแล้ว ความทุกข์ก็ได้ดับตามไปด้วย จงกระทำตนนั้น ให้กระจ่างแจ้ง ในธรรมทั้งหลาย ธรรม ที่นำมาแสดง ทุกๆหัวข้อ เพื่อความพ้นทุกข์ ของตัวลูกนั้นเอง ต่อไป ข้อธรรมที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนที่ไม่ดีนั้น ย่อมคิดว่าผู้อื่น ไม่ดีเหมือนกันกับตน ความคิดของตน ย่อมนำพาตนไปทำ แต่สิ่งที่ไม่ดี ในที่สุด ก็ต้องได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ คนที่ดี ย่อมรู้ดีว่า สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ และ ย่อมคิดดีกับผู้อื่นอยู่เสมอ ความคิดดีอันนั้นของตน ก็จะพาตน ไปสู่สิ่งที่ดีอยู่เสมอ คือความสุขความเจริญ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ธรรมดา ปกติ ของมนุษย์ มักจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เมื่อเราดี เราก็คิดว่าเขาดีเหมือนเรา เมื่อเราชั่ว เราก็คิดว่า คนอื่นชั่วเหมือนเรา แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกคน ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ละดวงจิต แต่ละคน ภูมิจิตต่างกันไป ดี มาก ดีกลาง ดีน้อย ไม่ดีเลย ต่างกันไป ความคิด การกระทำ คำพูด นิสัย สถานะ ความเป็นอยู่ แตกต่างกันไปหมด ฉะนั้น บุคคล ที่เคย มีแต่ความคิดว่า คนอื่นเขาคงจะไม่ดี คงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกันกับตน บุคคล เหล่านั้น เขาก็จะทำแต่สิ่งที่ไม่ดี วันๆก็จะคิดแต่ จะทำในเรื่อง อย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนสมมติว่า ถ้ามีคนหนึ่งเป็นคนขี้อิจฉา ตนก็จะคิดว่าผู้อื่น คงจะอิจฉาตนเช่นเดียวกันเหมือนที่ตนเป็น ทีนี้ก็จะ แข่งขัน นำเอาแต่สิ่งนั้นสิ่งนี้มา ทำเพื่อให้ตนเองดูดี ทำเพื่อให้ตัวเองดีเพื่อแข่งขันกับผู้อื่น สิ่งที่ตนพยายามทำ โดยคิดเองว่า ผู้อื่นคงจะเหมือนตนเองนั้น ก็จะพาตนไปสู่ความเดือดร้อนเป็นทุกข์อยู่เสมอ จึงไม่ควร ที่จะ คิดไม่ดีกับผู้อื่น ไม่ควรที่จะปล่อยให้ความไม่ดีนั้นเกิดขึ้นในตนเอง ส่วนบุคคล ที่เขานั้นกระทำตนจนเขาเป็นคนดีแล้ว คนในกลุ่มนั้นเขาย่อม รู้ดีว่า ควรจะกระทำแบบไหนเพื่อให้ก่อเกิดความดี เขาเห็นผู้อื่น ที่ไม่ดี เขาก็จะคิดดีด้วยอยู่เสมอ หากไม่รู้ก็จะคิดดีทำดีจนตนนั้นต้องโดนทดสอบ ตนนั้นต้องเจอความเจ็บปวดเสียใจผิดพลาด สอบจิตอยู่เสมอ หากพบคนที่รู้แล้วว่าเขายังไม่ดี ก็จะหาวิธีต่างๆ เพื่อช่วยเขา ให้ไปสู่ทางที่ดี คนในกลุ่มนี้ ก็จะได้มี ความสุขความเจริญ จะได้สิ่งที่ดี ที่ตนกระทำไว้นั้นค้ำหนุนให้ได้พบกับความพ้นทุกข์ในที่สุด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำตน ให้เป็นกลุ่มคนที่ดีเถิด แล้วจิตสำนึกของลูกนั้น ก็จะนำพา สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของตน ทั้งความคิดที่ดีกับผู้อื่น สิ่งที่ทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะค้ำหนุนไม่ให้เจอกับความเดือดร้อน จงอย่าปล่อยตัวปล่อยตน ให้จมอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นเลยเพราะมีแต่จะนำ ตนนั้นไปสู่ทางที่ไม่ดี และได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ จงอย่าเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ว่าผู้อื่นไม่ดีเหมือนกับตน จงอย่าเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ว่าผู้อื่นเขาคงจะดีเหมือนตน ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย ขึ้นอยู่กับจิตดวงนั้นๆว่าเขา สร้างสม มาแบบไหนทั้งความดีและความชั่ว ภูมิจิตของเขา อยู่ในระดับใด รู้ให้ทันทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ แล้ว พยายาม เอาตนออกห่างจากสิ่งไม่ดี และเอาสิ่งที่ดีค้ำหนุนจิตของตน พร้อมทั้งบุคคลที่เขาเข้ามา ข้องเกี่ยวกับชีวิตของตน ให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีเป็นสุขอยู่เสมอ ให้ได้พ้นจากความทุกข์ ต่อไป ข้อธรรมที่หนึ่งร้อ ห้าสิบสี่ คนที่ดีนั้น แม้ว่าใครจะทำสิ่งใด ที่ไม่ดีให้กับตน แต่ตนก็ยัง นึกถึงแต่สิ่งที่ดีของคนผู้นั้น ที่ยังพอมีอยู่ พร้อมที่จะให้อภัยแก่เขาอยู่เสมอ เรียกความดีนั้นว่าทองแท้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย คนที่ดีอย่างแท้จริง เขาจะมีแต่ความเมตตา ไม่เพ่งโทษใคร และ ถึงแม้ว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีกับเขา เขาก็จะมองให้เห็นแต่สิ่งที่ดี แม้ว่าจะมีใคร ทำไม่ดีกับเขา เขาก็จะพยายาม มองให้เห็น สิ่งที่ดีอันน้อยนิดของคนผู้นั้นที่ยังพอมีอยู่ ในมุมอีกมุมหนึ่ง พร้อมที่จะให้อภัยอยู่เสมอ ความดีในแบบนั้น บุคคลที่ทำได้เช่นนั้น ถือว่าเป็นความดี เป็นสิ่งที่ดี อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นฝึกฝนตน ให้มี ความดีที่แท้จริง อยู่กับตนเองเถิด ให้รู้จักการปล่อยวาง ให้รู้จักการให้อภัย ให้รู้จักการมองในแง่ที่ดี และชีวิตของลูกนั้น จะได้ไม่ต้องสร้างกรรมเพิ่มอีก ไม่ต้องไปสานต่อ ในสิ่งที่ไม่ดี เพราะมีแต่ให้อภัยแก่เขา มีแต่ช่วยเหลือเขา ชีวิตของลูกก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง จงกระทำ ตนนั้นให้สว่าง ให้รู้ ให้เข้าใจ ในความดีอย่างแจ่มแจ้ง แล้วชีวิตของลูกนั้น ก็จะไม่เป็นทุกข์เลย ถึงแม้ว่าผู้อื่น จะทำไม่ดีกับลูก ถึงแม้ว่าผู้อื่น เขา จะ นำสิ่งใด มาทำให้ลูกนั้นต้องปนเปื้อน ลูกก็จะไม่ปนเปื้อนด้วยเลย เพราะจิตของลูกนั้นยังสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใด จงทำตน ให้สะอาดบริสุทธิ์เถิด เพราะความสะอาด บริสุทธิ์ที่แท้จริงนั้นจะไม่มีใคร ทำให้ปนเปื้อนได้ และลูกก็จะได้เป็นทองแท้ในที่สุด
สาธุ